ถ้าเรามีเวลาพัก 15 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง จะทำอะไรดี มาดูสูตรลัดการพักที่จะทำให้เรากลับมาปั่นงานได้อย่างเต็มที่ เริ่มจากถ้าเรามีเวลาพัก 5-15 นาที สิ่งที่ดีที่สุดเลยก็คือต้องเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ ออกไปเดินเล่นนอกออฟฟิศ หรือจะเป็นการยืดแข้งยืดขาในออฟฟิศก็ได้ การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ นี้จะทำให้เรานั้นคิดสร้างสรรค์ได้ดีขึ้น หรือถ้ามีเวลาพัก 1 ชั่วโมงเต็มๆ ห้ามอยู่ในออฟฟิศเด็ดขาด ต้องพาตัวเองออกไปข้างนอก ไปกินอาหารที่ชอบหรือกาแฟสักแก้ว เพื่อลดความเครียดจากงานและเติมพลังให้กับตัวเองด้วยค่ะ และถ้ายังมีเวลาเหลือ ลองหาหนังสือนวนิยายสักเล่มมาอ่าน เพราะมีงานวิจัยบอกว่าการอ่านนวนิยายนั้นจะช่วยลดความเครียดได้ดีกว่าการฟังเพลงหรือการเดินด้วยซ้ำ เพราะการอ่านนั้นจะช่วยให้อัตราการเต้นของหัวใจ และความตึงของกล้ามเนื้อเรานั้นต่ำลงได้ ช่วยให้เราผ่อนคลายแล้วก็ลดความกังวลจากงานได้ดีเลยค่ะ